แพงกะ
ไม่อร่อยให้ป้า
แพงกะโต เอ้ยไม่ใช่แพงกะโต ปังโตะนะคะนี่เป็นดูไบช็อกโกแลตของปังโตะก็คือช่องเนี้ยมีการรีวิวดูไบช็อกโกแลตมามากกว่า หนึ่งร้อยครั้ง เวอร์ แต่อันนี้เขาจะเป็นแบบ เหมือนบราวนี่ช็อกโกแลตดูไบอ่ะ นี่ เป็นไง ร้านนี้ชื่อว่าปังโตะนะเขามีสาขา original ที่นนทเอ้ยไม่ใช่นนท์ที่เขา ที่ชลบุรีแล้วเขาก็มาเปิดที่กรุงเทพอยู่ที่บรรทัดทองนะคะ ปังโตะ มา คือน้องราคาร้อยเก้าสิบแต่ว่าน้องชิ้นหนามากหนาเลยกิน กลิ่นก็คือช็อกโกแลตอะกิน อืม เขาก็เขาเข้มข้นมากก็ใช่คุณภาพก่อน แต่ว่า คือ มันได้มันได้กลิ่นพิสตาชิโอแบบ อาจจะไม่ได้เท่ากับช็อกโกแลตดูไบทั่วไปนะช็อกโกแลตเขาเข้มข้นมากอร่อย เฮ้ย เออมาตรงนี้มาเหมือนทาราก็ได้ ไส้คือแบบแน่นมากแล้วก็ อันเนี้ยอร่อยจริง อืม อร่อยไหม อืม อันนี้เขาจะเป็นตัวบราวนี่ปะ ที่เจอบราวนี่ช็อกโกแลตแล้วก็ ข้างในเขาจะเป็นแบบ คูนาฟ่าผสมกับ พิสตาชิโอซึ่งช็อกโกแลตเขาเข้มข้นแล้วมันอร่อยมากจนแบบมันไม่ได้กลิ่นพิสตาชิโอเท่าไหร่
อืมข้าวโพด
อืม อันนี้เป็น อะไรอะชิฟฟ่อนเหรอชิฟฟ่อน ข้าวโพด กิน นิ่มมากอร่อยอ่ะ อร่อย อร่อยมาก แต่ชิฟฟ่อนนี้คือราคาไม่ค่อยแพงนะ ห้าสิบอ่ะ ขอช็อกโกแลต ช็อกโกแลตบราวนี่ดูไบ ไหน
อะไรทำไมรีวิวแบบแปลกๆซับไปซับมา
อันเนี้ยอร่อยมากเลยนะ อืม ชิฟฟ่อน น่าเกลียดหน่อยนะทุกคน โอ้ เขาก็จะมีรส
มะพร้าว
มะพร้าว
ไม่ใช่
สังขยา มีมะพร้าวแล้วก็มีพวกแบบ อะไรเงี้ย แต่รสที่ชอบที่สุดก็คือ ข้าวโพด ทุกคน นี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ชื่อร้านปังโตะอยู่ที่ มีที่สาขาที่ชลบุรี แล้วก็มีสาขา ที่มาแล้ว เริ่มมีสาขาอีกสาขาหนึ่งนะคะ ก็คือ กรุงเทพที่บรรทัดทองก็ไปอุดหนุนกันนะคะ บ๊ายบาย